สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ 2,263 บาทนะครับก็ในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะผมก็จะมาแจกอังเปาด้วยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับผมนะก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับซึ่งในแอปนี้นะครับในคลิปนี้ผมก็มี2แอปพลิเคชันที่สามารถทำเงินได้ 2,263 บาทในวันนี้เลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของแอปแรกนะครับก็สามารถทำเงินให้กับผมวันนี้นะวันนี้วันที่ 10 นะครับผมอยู่ที่ 1,980 บาทนะครับแล้วก็แอปที่ 2 ก็อยู่ที่ 283 บาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปแรกก่อนนะครับว่ามันคือแอปอะไรกันนะครับ อันนี้ก็คือนะครับในส่วนของบิลการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินนะครับอยู่ที่ 1,980 บาทเมื่อกี้นะครับก็ อันนี้เลยทุกคนเนาะ วันนี้วันที่ 10 มีนาคมนะครับอันนี้คือเป็นแอปที่ 1 นะผมก็รับนะครับ 1,980 บาทแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับก็รับไปเลยนะครับตรงนี้เนาะก็ สำหรับแอปนี้นะครับผมนะก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับผมนะแอปนี้เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป CatSign นะครับก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีอยู่ใน ตัวเครื่องของแล้วนะครับอยู่ในเครื่องของตัวเองแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะแอปนี้นะครับผมนะก็สามารถจะไปดาวน์โหลดได้นะครับผมก็ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินนะครับวันนี้ก็วันที่ 10 นะ วันที่ 10 นะครับวันที่ 10 แล้วก็วันที่ 10 นะครับก็4ยอดด้วยกันนะครับผมที่ผมได้รับมาเนาะ495 บาทนะครับเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ ในส่วนของแอป CatSign นะครับมีเพื่อนๆนะครับผมถามว่าถ้าเราถอนเงินไปวันนี้นะครับผมเงินจะเข้าภายในกี่วันนะครับโดยปกติที่ผมได้รับการชำระเงินจากแอป CatSign นะครับเงินก็จะเข้าประมาณ 5 วันทำการนะครับ แล้วก็บางวันนะเขาก็จะโอนทีเดียวเลยนะครับเหมือนวันนี้นะครับผมนะผมก็ได้รับอยู่ที่ 1,980 บาทเพราะว่าผมมียอดเงินที่ผมได้ถอนไปหลายบิลนะครับเขาก็เลยโอนมายอดๆก็คือโอนมาทีเดียวเลยนะครับก็คือ4บิลเลยนะครับผมในส่วนนี้เนาะก็เหลืออีกประมาณ3บิลที่เขายังไม่ได้รับยังไม่ได้โอนเข้ามาให้กับผมนะในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ ตอนนี้นะครับใครที่ถอนเงินตอนนี้ที่50 บาทตรงนี้นะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับตรงนี้นะเห็นไหม วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 มีนาคมนะครับก็ถ้าใครถอนช่วงนี้นะก็พรุ่งนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายนะครับคุณก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมในส่วนการถอน5 บาทนั่นเองเนาะคุณก็จะได้รับเต็มๆ50 บาทนั่นเองนะครับ ในส่วนของการที่เราจะเล่นแอป CatSign ครับผมนะก็สามารถที่ไปเล่นได้คือไปโหลดเล่นแล้วก็มาเชื่อมต่อกับบัญชีของ Facebook นะครับแนะนำให้เป็น Facebook หรือไม่ก็ Gmail หรือไม่ก็อีเมลของเรานะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้เรานั้นนะครับทำการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับผมนะแล้วก็ การทำเงินต่อไปก็คือเป็นการอ่านข่าวนะครับ อันนี้คือจะสรุปง่ายๆเลยเนาะจะไม่ยืดยาวมากนะครับ ก็คือจะเป็นการอ่านข่าวนะครับ อ่านข่าวนะครับ เราก็เลือกข่าวที่เราสนใจนะครับ พอเราอ่านข่าวเสร็จนะเราก็จะรับคะแนนประมาณ 20 คะแนน 30 คะแนนนะครับ แล้วก็มาจากการที่เราไปเชิญเพื่อนนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาจากการที่เรานั้นไป กดหีบสมบัติตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการรับเหรียญนะ ผมก็ไปเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นกิจกรรมของแอปนะ ก็อย่างเช่นคือไปดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็ไปหมุน spin ไปเชิญเพื่อน แล้วก็ไปทำแบบสอบถามนะครับ อันนี้เนาะเราก็สามารถที่จะหาเหรียญจากพวกนี้ได้นะครับลืมไปทุกคนจะมีตรงนี้ด้วย 100 ก็คือเป็นการดูโฆษณานั่นเองนะครับผมนะ ก็รับไปเลยนั่น 100 คะแนนนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับเรานะครับผมแล้วก็เชิญเพื่อนได้ทั้ง Line Insta Line Twitter นะ แล้วก็ อันนี้ก็ WhatsApp นะครับ หรือ Facebook ก็ได้ แล้วก็คัดลอกข้อความแล้วก็ส่งให้เพื่อนสมัครได้เลย หรือจะ สแกน QR code ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของแอป CatSign นะครับอันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนเนาะ คุณจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 45,000 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็ สามารถไปถอนเงินกันเลยนะครับ ตอนนี้ในหน้านี้ก็จะบอกเกี่ยวกับว่าคะแนนที่เราได้รับมาวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ผมก็ 2,806,233 คะแนนนะครับ อันนี้คือคะแนนที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะ ตอนนี้คือ 38,270,000 คะแนนนะครับ โอเค 1 บาทจะเท่ากับ 2,500 คะแนนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนของแอป CatSign นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในแอปที่ 2 กันต่อนะครับ ซึ่งในส่วนของแอปที่ 2 นะครับ ผมก็ยังไม่ถอนเงินนะ แต่ว่าผมก็ไปดูแล้วว่าตอนนี้ผมก็มียอดเงินอยู่ที่ 283 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปถอนเงินในส่วนของแอปที่ 2 กันนะครับแอปที่ 2 นี้นะ สามารถที่จะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูแอปที่ 2 นะ เดี๋ยวเราจะแจกเงิน Truemoney Wallet กันก่อนเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปกดสร้างอังเปานะเมื่อวานนะ ใครที่ไม่ได้รับอังเปาก็มากดรับวันนี้เลยนะ เมื่อวานผมแจกไปที่ 100 นะครับ วันนี้ผมจะแจกไปที่เท่าไหร่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็จะแจกอยู่ที่เท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสร้างซองเลยแล้วกันเนาะ กดสร้างซองนะครับ ผมจะแจกอยู่ที่ 72 บาทนะครับ72 บาทเนาะ แล้วก็รางวัลก็จะให้ประมาณ 31 คนนะครับก็มากดรับกันได้เลยนะ จะขออวยพรให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็กดสร้างมูลค่าซองนะครับ แล้วก็ จะกดนะในส่วนของยืนยันนะครับ การทำซองด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ได้แล้วนะครับ ซองตรงนี้นะครับผมก็จะไปแปะไว้ ในส่วนของใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้เลยเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดรับซองได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอป ที่ 2 กันต่อเลยนะครับ ในส่วนของแอปที่2นะครับมีชื่อว่าแอปTikTok นะครับตอนนี้ผมก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่283 บาทนะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะครับว่าผมจะมา สอนหาเงินนะครับผม1,980 บาทบวก283นะเท่ากับ2,263 บาทนะครับภายใน1วันนะที่ผมได้รับเงินเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet นะครับ โอเคก่อนที่เราจะถอนเงินนะเราก็มาดูเงินสดตรงนี้นะครับ เมื่อวานนะผมก็ได้ทำคลิปนะแล้วก็ถอนเงินไปอยู่ที่400 บาทนะครับผมจากแอป TikTok นะครับอันนี้เลยทุกคนนะอันนี้คือของเมื่อวานนะวันที่9นะครับแล้วก็หลังจากที่ผมถอนเงินไปนะครับผมนะผมก็ได้รับเงินอีกทุกคนนะ10 บาท10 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 บาท18 บาทนะครับเห็นไหมแล้วก็ได้รับอีกประมาณทุกคน18 บาทนะครับ18 บาท18 บาท10 บาท10 บาท22 บาทนะครับอันนี้ก็ แล้วก็18 บาทนะครับแล้วก็22 บาทเนาะ หลังจากที่ผมได้ถอนเงินไปเมื่อวานนะก็คือเวลา3 ทุ่มกว่านะครับผมนะแล้วก็จนถึงตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่ม 27 นาทีนะครับอันนี้ก็2 ทุ่ม 27 นาทีนะครับผมก็ สามารถทำเงินต่อไปนะครับอยู่ที่283 บาทนะครับผมนะอันนี้เลยทุกคนเนาะตอนนี้ผมก็ได้รับเงินนะจากแอป TikTok ไปแล้วอยู่ที่ 9,442 บาทด้วยกันนะครับเยอะมากเลยทุกคนนะโอเคเราก็กดถอนเงินกันนะครับกดคำว่าถอนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะจากนั้นก็นะครับเราก็ กดคำว่าถอนเงินตอนนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันเพื่อถอนเงินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของTruemoney Wallet นะครับเงินก็จะเข้ามานะ ตอนนี้เมื่อกี้ผมสร้างอังเปาไปทุกคนนะ เมื่อกี้ผมสร้างอังเปาไปทุกคนประมาณ72 บาทนะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็มียอดเงินนะประมาณ 5,966 บาทนะครับผมนะเดี๋ยวเรารอบิลการถอนเงินนะบิลยังไม่เข้ามาเลยทุกคน โอเคครับผมนะตอนนี้บิลก็เข้ามาแล้วทุกคนนะตอนนี้นะครับนี้เลยทุกคนเนาะ บิลเข้ามาทุกคนนะจากคุณได้รับเงินนะครับ283 บาทนะผ่านแอป TikTok นะครับตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือการแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของ ในบัญชีของ Truemoney Wallet นะมันยังไม่เข้ามาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยอดเงินของเหลือก็อยู่ที่ 5,966 บาทด้วยกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะ ให้บิลเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจบคลิปนะครับ โอเคครับผมนะก็ตอนนี้นะครับผมนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ283แล้วก็499ทั้งหมด10บิลด้วยกันเนาะก็รวมเป็นทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 2,000 กว่านะครับอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,263 บาทนะครับใครที่สนใจที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับผมนะก็ ไปกดลิงก์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไป ลุ้นรับเงินกันนะครับโอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ